ก็กับสวัสดีน้องที่น่ารักทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับพี่เหมือนเดิมอยู่ช่องพี่เหมือนเดิมอีกแล้วนะครับวงน้องวันนี้นะครับน้องพี่ก็จะมาแจกโค้ดฟรีไฟอีกแล้วนะครับวงน้องโค้ดที่พี่จะมาแจกวันนี้นะครับน้องก็มีทั้ง skin ปืน AK มังกร SCAR ชมพูแล้วก็ XM8 ก็ยังมีนะครับวงน้องแล้วก็ที่สำคัญนะครับน้องยังมีคนจำได้หรือเปล่านะครับวงน้องสำหรับกิจกรรมที่แบบว่าให้โหวตหมายเลข1กับหมายเลข2นั่นเองนะครับวงน้องก็จะมีทางด้านของท่าทางหัวใจนะครับน้องก็เป็นท่าทางตัวนี้เลยนะครับวงน้องที่แบบว่าพี่ให้โหวตนะครับวงน้องแล้วก็หมายเลข2นะครับวงน้องก็จะเป็นทางด้านของลูกซองควงนะครับวงน้องก็คือเป็นทางด้านของลูกซองสีม่วงตัวนี้เลยนะครับเนาะก็คือพี่ไปดูคลิปมาแล้วนะครับวงน้องหรือว่าดูคอมเมนต์มาแล้วนะครับเนาะว่าคนคอมเมนต์อะไรนะครับเนาะมาเยอะที่สุดนะครับวงน้องหรือว่าโหวตอะไรมาเยอะที่สุดนะครับเนาะก็คือหมายเลขที่ชนะในสัปดาห์นี้นะครับวงน้องเดี๋ยวพี่จะมาเฉลยเลยละกันนะครับเนาะก็คือพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าแจกในคลิปนี้เลยนะครับวงน้องก็คือใครที่เข้ามาดูคลิปนี้นะครับเนาะก็สามารถรับได้เลยนะครับวงน้องแล้วก็หมายเลขที่ชนะในสัปดาห์นี้นะครับวงน้องก็เป็นทางด้านของหมายเลข1นะครับวงน้องก็คือเป็นทางด้านของท่าทางหัวใจนะครับวงน้องก็คือจะเป็นทางด้านของท่าทางปล่อยหัวใจนะครับสำหรับวงน้องคนไหนที่แบบว่าอยากได้ท่าทางตัวนี้นะครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับน้องว่าท่าทางตัวนี้นะครับวงน้องมีคนคอมเมนต์มาเยอะมากนะครับน้องวันนี้นะครับวงน้องก็เลยแบบว่าจะมาแจกเลยละกันนะครับวงน้องก็คือการแจกนะครับน้องก่อนอื่นเลยนะครับวงน้องใครที่เข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์คลิปนี้เลยนะครับน้องเราก็ดูคลิปนี้ให้จบนะครับวงน้องเราก็การแจกนะครับน้องจะเป็นโค้ดนะครับวงน้องเราก็อยู่ในคลิปนี้เลยนะครับน้องก็คือสามารถเอาโค้ดไปใส่ได้นะครับวงน้องเราก็ในโค้ดนะครับน้องจะมีทางด้านของท่าทางหัวใจนะครับวงน้องก็จะประมาณเลยนะครับเนาะสำหรับกิจกรรมของพี่นะครับวงน้องก็แจกในคลิปนี้เลยนะครับวงน้องแต่ก่อนจะรับโค้ดจากพี่หรือว่ารับกิจกรรมจากพี่นะครับวงน้องก็คือพี่ขอรายงานกิจกรรมก่อนละกันนะครับเนาะเพราะว่าวันนี้นะครับวงน้องกิจกรรมทรชนคนปล้นโลกนะครับเนาะมีอัปเดตเข้ามาใหม่นะครับวงน้องปกตินะครับเนาะเราจะสามารถเล่นได้ choice เดียวนะครับวงน้องก็คือจะเป็นการหาโทเค็นแต่ละวันนะครับวงน้องก็คือสามารถหาจุดนี้นะครับเนาะใครที่แบบว่าอยากได้โทเค็นตัวนี้นะครับวงน้องก็คือสามารถกลับไปดูคลิปเก่าพี่ได้นะครับเนาะเพราะว่าพี่ทำคลิปสอนไปแล้วนะครับวงน้องก็คือรับโทเค็นแบบไม่จำกัดเลยนะครับวงน้องแล้วก็ในส่วนต่อมานะครับวงน้องก็คือถ้าใครสะสมตรงนี้ได้นะครับน้องก็คือจะได้ชุดผู้หญิงนะครับวงน้องแต่ไม่ใช่นะครับวงน้องก็คือกิจกรรมอัปเดตเข้ามาใหม่นะครับวงน้องมี choice ตัวใหม่อัปเดตเข้ามานะครับวงน้องก็เป็น choice ทองคำตัวนี้เลยนะครับเนาะที่แบบว่าเพิ่งอัปเดตเข้ามาวันนี้เลยนะครับวงน้องนี่เลยนะครับเนาะเราก็สามารถเล่นได้ด้วยนะครับสำหรับวงน้องคนไหนที่แบบว่าอยากเล่น choice ตัวนี้นะครับวงน้องก็สามารถเข้าไปเล่นได้เลยนะครับเนาะวันนี้นะครับวงน้องเป็นวันแรกเลยนะครับที่แบบว่าอัปเดตเข้ามาแล้วก็สามารถเล่นได้นั่นเองครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าสายฟรีไม่ควรพลาดแน่นอนนะครับวงน้องพี่บอกเลยว่ากิจกรรมตัวนี้นะครับเนาะของฟรีเยอะมากจริงๆนะครับวงน้องก็ถือว่าหลายๆคนนะครับเนาะอยากได้ของฟรีจากกิจกรรมโทรชนคนปล้นโลกนะครับวงน้องก็มีจริงๆนะครับวงน้องเราก็มีเยอะด้วยนะครับน้องก็จะประมาณเลยนะครับวงน้อง แล้วก็อย่าลืมนะครับวงน้องเพราะว่ากิจกรรมตัวนี้นะครับเนาะสำคัญมากๆเลยนะครับวงน้องก็คือ วันที่ 11 นะครับน้องๆพี่ย้ำแล้วย้ำอีกนะครับเนาะกับวันที่ 11 นะครับน้องๆจะมีแค่วันเดียวเท่านั้นนะครับเนาะสำหรับน้องๆคนไหนที่แบบว่าอยากได้สเก็ตบอร์ดนะครับน้องๆที่แบบว่าได้ถาวรนะครับเนาะแล้วก็สเก็ตบอร์ดตัวนี้นะครับน้องๆจะไม่มีขายนะครับเนาะก็คือวันที่ 11 ไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับน้องๆก็คือเข้ามาในเกมแล้วก็เข้าไปตรงนี้นะครับน้องๆในนี้นะครับเนาะจะมีสเก็ตบอร์ดนะครับน้องๆที่แบบว่าสามารถรับได้ทุกคนรับได้ยกเซิร์ฟนะครับแล้วก็ใครที่พลาดจากวันที่ 11 ไปนะครับน้องๆก็คือจะพลาดไปเลยนะครับเนาะพี่บอกแค่นี้นะครับน้องๆก็คือพี่ย้ำตลอดเลยนะครับเนาะว่าสายฟรีนะครับไม่ควรพลาดนะครับน้องๆก็คือวันที่ 11 นะครับเนาะเพราะว่าไม่ต้องทำอะไรนะครับน้องๆถ้าไม่มีเวลานะครับเนาะก็เข้ามาแป๊บนึงก่อนละกันนะครับน้องๆรับของนะครับเนาะเราก็ออกไปจากเกมได้เลยนะครับน้องๆก็เท่านี้เลยนะครับเนาะรับแบบไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับน้องๆแล้วก็สเก็ตนะครับเนาะก็เป็นสเก็ตที่แรงมากๆด้วยนะครับน้องๆที่แบบว่าสามารถรับได้ทุกคนรับได้ยกเซิร์ฟนะครับน้องๆเราก็ไม่มีขายแน่นอนนะครับเนาะในอนาคตนั่นเองนะครับน้องๆมาทุกคนเรามาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่านะครับเนาะวันนี้นะครับน้องๆก็เป็นกิจกรรมตัวใหม่อัปเดตเข้ามาหรือว่า choice ตัวใหม่อัปเดตเข้ามานะครับน้องๆพี่บอกเลยนะครับเนาะว่า choice ตัวนี้นะครับน้องๆมีการเก็บโทเค็นเหมือนกันนะครับเนาะใครที่แบบว่าเป็นสายเก็บโทเค็นนะครับน้องๆพี่บอกเลยนะครับเนาะว่ากิจกรรมตัวนี้นะครับน้องๆมีการเก็บโทเค็นเหมือนกันนะครับเนาะแล้วก็พี่นำนะครับน้องๆก็คือพี่อยู่เซิร์ฟนอกพอดีเลยนะครับเนาะพี่ก็เลยแบบว่าอัดเซิร์ฟนอกมาเลยนะครับน้องๆนี่เลยนะครับเนาะก็คือจะไม่ต่างกับเซิร์ฟไทยเท่าไหร่นะครับน้องๆอันนี้นะครับเนาะก็เป็นทางด้านของเซิร์ฟนอกนะครับน้องๆเราก็เซิร์ฟไทยของเราก็สามารถเล่นได้วันนี้นะครับน้องๆนี่เลยนะครับเนาะกิจกรรมตัวนี้นะครับน้องๆก็คืออันที่แรกที่สุดนะครับน้องๆก็เป็นทางด้านของร่มโทรศัพท์คนปล้นโลกนะครับน้องๆเราก็ในนี้นะครับเนาะจะมีทางด้านของอาหารแมวนะครับน้องๆเราก็จะมีทางด้านของบัตรกรอย่อนะครับน้องๆเราก็นี่เลยนะครับน้องๆก็คือจะเป็นทางด้านของกระเป๋านั่นเองนะครับเนาะที่แบบว่าเราสามารถเก็บได้นะครับน้องๆหรือว่าสะสมได้นะครับน้องๆนี่เลยนะครับเนาะการเก็บโทเค็นนะครับน้องๆก็ง่ายนิดเดียวนะครับน้องๆก็คือล็อกอินเข้ามานะครับเนาะรับไปเลย1โทเค็นนะครับน้องๆเราก็ลงเล่น5เกมนะครับเนาะไม่ว่าจะเป็นโหมด4 vs 4โหมดธรรมดาหรือว่าโหมดอะไรก็ได้นะครับน้องๆก็คือลงเล่น5เกมก็รับไปเลยนะครับน้องๆเราก็นี่เลยนะครับน้องๆก็คือเมื่อรับมาแล้วนะครับเนาะเราสามารถทอยลูกเต๋าแบบนี้นะครับน้องๆเราก็จะมีตัวเคลลี่นะครับเนาะเล็กๆนะครับน้องๆเดินแบบนี้นะครับน้องๆนี่เลยนะครับเนาะพี่ได้ทองมา150อันนะครับน้องๆก็เมื่อกี้นะครับเนาะได้มาแบบนี้เลยนะครับน้องๆก็ถือว่ากิจกรรมตัวนี้นะครับเนาะทำให้เรานะครับน้องๆได้ทองเร็วขึ้นนะครับน้องๆแล้วก็จะประมาณเลยนะครับเนาะพี่บอกเลยนะครับน้องๆว่ากิจกรรมตัวนี้นะครับเนาะอัปเดตเข้ามานะครับน้องๆก็สุดมากๆเลยนะครับน้องๆก็เป็นแบบนี้เลยนะครับเนาะก็คือจะมีการแจกทองแบบนี้นะครับน้องๆเราก็สามารถเล่นได้วันนี้นะครับน้องๆก็ถือว่าเป็นวันแรกเลยนะครับน้องๆเราก็มาถึงแล้วนะครับเนาะตอนที่น้องๆรอคอยนะครับน้องๆก็คือเป็นตอนที่พี่จะแจกโค้ดนั่นเองนะครับสำหรับน้องๆคนใดที่แบบว่าอยากได้ท่าทางหัวใจนะครับน้องๆพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าวันนี้พี่แจกแน่นอนนะครับน้องๆก็คือ ใครที่เข้ามาแล้วนะครับน้องยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์นะครับน้องก็รีบกดไลค์กดแชร์เดี๋ยวนี้เลยนะครับเนาะเพราะว่าพี่กำลังจะแจกโค้ดแล้วนะครับน้องแล้วก็ใครที่ยังไม่ได้ติดตามก็ฝากกดติดตามหน่อยละกันนะครับเนาะเพราะว่าช่องของพี่นะครับน้องแจกโค้ดเรื่อยๆแน่นอนนะครับเนาะใครที่แบบว่าอยากได้โค้ดจากพี่นะครับน้องมีแน่นอนนะครับเนาะมีแจกให้ทุกสัปดาห์แน่นอนนะครับน้องมาเดี๋ยวพี่ขึ้นโค้ดไปให้ตรงนี้ละกันนะครับน้องก็คือโค้ดตัวนี้นะครับเนาะสามารถใส่ได้1โค้ดนะครับน้องก็คือใครเร็วใครได้นะครับเนาะใครที่เข้ามาดูวันนี้นะครับน้องก็เตรียมที่ใส่โค้ดไว้รอเลยนะครับน้องก็จะประมาณเลยนะครับเนาะเดี๋ยวพี่ขึ้นโค้ดไว้ให้ละกันนะครับน้อง นี่เลยนะครับน้องก็เป็นโค้ดตัวนี้เลยนะครับเนาะตอนนี้พี่ขึ้นให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับน้องก็รีบเอาไปใส่กันได้เลยนะครับน้องก็อย่างที่พี่บอกเลยนะครับเนาะว่าใครเร็วใครได้นะครับน้องในนี้นะครับเนาะจะมีท่าทางปล่อยหัวใจนะครับน้องก็คือเป็นท่าทางตัวนี้เลยนะครับเนาะที่แบบว่าปล่อยออกหัวใจนะครับเนาะออกไปข้างนอกได้นะครับน้องแล้วก็ที่หลายๆคนอยากได้นะครับน้องวันนี้พี่มาแจกให้แล้วนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับน้องก็คือใครที่อยากได้นะครับน้องก็สามารถเอาโค้ดของพี่นะครับเนาะไปใส่ได้เลยนะครับน้องก็อย่างที่พี่บอกเลยนะครับเนาะถ้าใครยังไม่ได้นะครับน้องก็คืออย่าเพิ่งเสียใจนะครับน้องเพราะว่าพี่มีทางออกให้นะครับเนาะใครที่เข้ามาแล้วยังไม่ได้โค้ดจากพี่นะครับน้องก็กดไลค์กดแชร์คลิปนี้นะครับเนาะแล้วก็คอมเมนต์ UID ได้เลยนะครับน้องแล้วก็อย่าลืมซื้อเฟซตัวเองนะครับเนาะถ้าเล่นเฟซนะครับน้องแล้วก็ถ้าคลิปนี้นะครับเนาะมีคนดูเยอะหรือว่าเกิน 15,000 คนดูนะครับน้องก็รับไปเลยในส่วนของบัตร Garena มูลค่า200 บาทกับตัวละครเอลองอีก1ตัวนะครับน้องก็สามารถรับกันได้ง่ายๆแบบนี้เลยนะครับเนาะสำหรับน้องๆคนไหนที่แบบว่าอยากได้ของฟรีๆนะครับน้องๆหรือว่าอยากได้ตัวละครจากพี่นะครับน้องๆพี่ก็มีแจกให้แน่นอนนะครับเนาะก็ทำตามกติกานิดนึงนะครับน้องๆเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ได้เลยนะครับน้องก็จะประมาณเลยนะครับน้องๆกติกาก็ไม่ได้ยากนะครับเนาะกดไลค์กดแชร์ไปหน้าเฟซตัวเองหรือว่าเอาคลิปพี่นะครับน้องๆไปลง TikTok ก็ได้นะครับเนาะพี่ก็ไม่ว่าอะไรนะครับน้องๆแต่ให้เครดิตพี่นะครับน้องๆว่ามากดติดตามหน่อยอะไรประมาณนี้นะครับน้องๆก็ถือว่าจะขอบคุณมากๆเลยนะครับเนาะถ้าใครทำแบบนี้นะครับน้องๆก็ถือว่ากิจกรรมของพี่ก็มีประมาณนี้นะครับน้องๆก็คือใครที่เข้ามาดูคลิปนี้นะครับน้องๆพี่ก็แจกโค้ดให้แล้วนะครับน้องก็มาตามสัญญาแน่นอนนะครับน้องๆเมื่อวานพี่ให้โหวตนะครับเนาะแล้วก็สำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้อะไรนะครับน้องๆก็คือสามารถขอพี่ได้นะครับเนาะเพราะว่าตอนนี้นะครับน้องๆเริ่มขอได้แล้วนะครับเนาะแล้วก็เริ่มคอมเมนต์ได้แล้วนะครับน้องๆแล้วก็อย่าลืมนะครับเนาะวันเสาร์นะครับน้องๆพี่จะเอาอะไรมาโหวตอีกนะครับเนาะหรือว่า FC คนไหนนะครับหรือว่าน้องๆคนไหนนะครับเนาะอยากได้อะไรนะครับน้องๆก็ขอกันมาได้เลยนะครับเนาะเพราะว่าพี่อ่านคอมเมนต์ทุกคลิปแน่นอนนะครับน้องๆใครที่เข้ามาแล้วนะครับเนาะอย่าลืมคอมเมนต์ด้วยนะครับน้องๆก็คือถ้าพี่ไม่ได้ตอบก็ขอโทษด้วยนะครับน้องๆแต่พี่อ่านทุกคอมเมนต์เลยนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับน้องๆก็ถือว่าสำหรับน้องๆคนไหนที่แบบว่าพี่ไม่ตอบก็อย่าเพิ่งเสียใจนะครับน้องๆก็คือพี่อ่านคอมเมนต์แน่นอนนะครับน้องๆก็คืออ่านทุกคนแน่นอนนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับน้องๆแล้วก็สำหรับใครที่เข้ามาดูคลิปนี้แล้วนะครับน้องๆอย่าลืมนะครับเนาะข้อสำคัญเลยนะครับน้องๆก็คือ กดไลค์กดแชร์คลิปนี้นะครับเนาะพี่บอกเลยนะครับน้องๆก็คือใครที่เข้ามาแล้วยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์หรือว่ากดติดตามนะครับน้องๆก็รีบเลยนะครับเนาะรีบกดไลค์กดแชร์เลยนะครับน้องๆเพราะว่าการกดไลค์กดแชร์นะครับเนาะถ้ายอดวิวเยอะกดไลค์เยอะนะครับน้องๆพี่จะมาแจกเพชรด้วยนะครับเนาะก็เป็นทางด้านของบัตรการีน่านะครับน้องๆก็อย่างที่พี่บอกไปนะครับเนาะว่าคนไหนอยากได้อะไรจากพี่นะครับน้องๆก็ต้องทำตามกติกานิดนึงละกันนะครับน้องๆก็จะประมาณเลยนะครับสำหรับวันนี้พี่ก็ไม่มีอะไรมากนะครับน้องๆพี่ก็ขอตัวลาไปเพียงเท่านี้นะครับเนาะแล้วก็สำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากสนับสนุนพี่นะครับน้องๆก็คือไม่ต้องเสียตังค์สักบาทเลยนะครับเนาะเพียงแต่น้องๆเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์นะครับน้องๆเพียงเท่านี้นะครับเนาะก็เป็นการสนับสนุนพี่แบบเต็มที่แบบเต็มรูปแบบแล้วนะครับน้องๆก็คือพี่ต้องการแค่ไลค์นะครับเนาะเป็นกำลังใจให้พี่นะครับน้องๆแล้วก็ถ้าคนไหนยังไม่ได้กดติดตามก็ฝากกดติดตามนะครับน้องๆเท่านี้นะครับเนาะก็เป็นกำลังใจให้พี่ได้มากแล้วนะครับน้องๆสำหรับวันนี้พี่ก็ขอตัวลาไปเพียงเท่านี้นะครับน้องๆไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าละกันนะครับเนาะบ๊ายบาย